สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห่างหายไปนานแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนนะคะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนิดนึงนะคะ อาจจะห่างหายไปนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะทำให้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะคะ กับวันนี้การรีวิวการแกะกล่อง iPhone 12 Pro Max ค่ะ ได้มาในครอบครัวนะคะ UPS มาส่งเราเมื่อเช้านี้เองนะคะ แล้วก็เลยได้เวลา แกะ ตื่นเต้นจังเลย อันนี้ลอง กรีดไปแล้วนะคะ แต่ว่า จริงๆข้างในเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเลย นี่ไงมองเห็นไหม นี่นะคะ ได้มาแล้วนะจ๊ะ โอ้ว้าว อันนี้ สีที่ซื้อมา เป็นสีเงินนะคะ silver size 128 กิกะไบต์นะคะ มาแกะกันเลยนะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ แล้วเราก็จะทำการแกะแล้วนะ พลาสติกเนี่ยทิ้งไปก่อน อันนี้นะจ๊ะกล่องมาแล้วเราก็จะเปิดเลยนะ What? สีที่ซื้อมาเห็นไหมคะ ใหญ่ว่าก โอ้ ความรู้สึกที่เราได้มองอันนี้ สีสวยอะ แล้วกล่องคือขนาดกล่องคือบางมากนะคะ อย่างที่เขาบอกคือเขาไม่ได้แถมหัวชาร์จมานะ และนี่คือเป็นตัวโทรศัพท์นะคะอ๋อ ฮะเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากเลยอะ มีแค่สายชาร์จนี่นะคะมาให้ ซึ่ง เรามีตัวหัวชาร์จที่เป็นตัวเดิมอยู่แล้วนะคะ คิดว่าน่าจะใช้ด้วยกันได้ ไม่น่าจะมีปัญหานะ ใช่ ผิดทาง yes this A โอเค ตัว 11 Pro ตัว 11 นะคะ สามารถใช้หัวชาร์จของตัว 11 ได้ แต่ไม่แน่ใจอัน 10 ใช้ได้หรือเปล่านะ อันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ในกล่องมีแค่นี้จริงๆ หมดแล้ว เรามาดู <laughs> ตัวเครื่องนะคะว่าตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างนี่นะคะ ลอกออกมา ก็จะ ฮอยสวยไหมยังไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่อยากให้มันมี ลายนิ้วมืออยู่ข้างบนนะคะ ดังนั้นเราจะ ทำการติด screen protector ก่อนนะคะ ซึ่งเราไปซื้อมาแล้วนี่ค่ะ screen protector ที่ซื้อมาจาก Amazon นะคะ ตัวเครื่องนะคะ ขนาดประมาณ 6.7 นิ้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับ iPhone ตัวก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัว 11 ที่เรา มีอยู่ในมือตอนนี้นะคะ ดูไซส์มันจะต่างกันนิดนึง เห็นไหม มีความต่างกันหน่อยนึง อ่ะ เอาอย่างนี้ก็ได้ ใกล้ๆ แล้วก็ขอบมันก็ดูต่างกันนะคะ อันนึงเป็นขอบมน อันนึงเป็นขอบเหลี่ยมนะคะ ก็ เหมือนที่คนอื่นเขารีวิวนั่นแหละ ไซส์ก็น้ำหนัก หนักขึ้นหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะคะ โดยอาจจะชินกับการใช้ตัวนี้มาแล้วมั้ง ก็เลยรู้สึกว่า อะไรมากมาย มันก็ไม่ได้ หนักเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราจะ มาทำการเปิดเครื่องนะคะ เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง เปิดแล้วหน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะคะ ขี้เล่อะ ตอนนี้ต้องรอมันก่อนนะคะ ฮัลโหล สวัสดี Swipe to open ทำยังไงอะฮัลโหลฮะ โอเค เป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน แล้วก็เลือกเป็นอเมริกานะคะ โอเค นี่ไง อ๋อ bring your current iPhone นี่ไง อ่ะ เอามาใส่สิ วางใกล้ๆกัน โอเค เอาวางติดกันเสร็จแล้ว เมื่อกี้ทำอะไรลงไป Set up new iPhone นะคะ unlock to continue โอเค Face ID yes continue yes แล้วมันก็จะให้ถ่ายรูป hold your new phone wait hold โอเค เอาอันเก่ามาถ่ายอันใหม่ ตอนนี้เรากำลังทำการเชื่อมต่อข้อมูลจากเครื่องเก่าไปใส่เครื่องใหม่นะคะ อาจจะใช้เวลา สักเล็กน้อย It may take a few minutes. Okay, Face ID. ตอนนี้เราก็ ติดตั้ง Face ID ก่อนนะคะ Continue. Get start. โอเค Face ID now set up. Okay. Continue. Continue สิ โอเค transfer your data transfer from iPhone transfer อันนี้มันก็จะให้เลือกว่าเราจะ transfer จาก ข้อมูลของเราหรือว่า iCloud นะคะ เราจะเลือกเป็น iCloud แล้วกัน เพราะว่าเราอัปโหลด backup ทุกอย่างเข้า iCloud ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค download from iCloud นี่มันจะใช้เวลาประมาณ 15 นาที ตอนนี้นะคะเรา backup ข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลมันใช้เวลาประมาณแป๊บเดียวเองอะตอนนี้เครื่องเก่าก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพวกซิมการ์ดอะไรจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้มันกำลังอัปโหลด Face ID โอเค ตอนนี้ทุกอย่างในเครื่องนี้เหมือนกับเครื่องนี้ได้เลย แต่ว่าเครื่องนี้จะมีสัญญาณอินเทอร์เขาเรียกว่าอะไร Data ของเครือข่ายอินเทอร์เครือข่ายมือถือนะคะ แต่เครื่องนี้คือไม่มีแล้วว่าตอนที่เราสั่งซื้อมานะคะ ก็เราก็จะกรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของเรานู่นนี่นั่นเข้าไปใน App Store นะคะ Apple Store แล้วมันก็จะไป ดำเนินการเกี่ยวกับเบอร์มือถืออะไรของเรานะคะ มันก็จะ ใส่เบอร์มือถือของเรามาให้ในเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราแค่มา activate แล้วเราก็ใช้ได้เลย ง่ายๆ bye bye ชิวๆแต่ตอนนี้คือแอปยังคงด้วยความที่มันมาจาก iCloud นะคะ มันก็จะเป็นแค่โครงๆมันกำลังอาจจะใช้เวลาสักพักนึงในการแบบดาวน์โหลดให้มันเสร็จให้หมดนะคะ ตอนนี้ก็ ใช้แอปได้บางอัน บางอันยังใช้ไม่ได้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป มีการลองถ่ายรูปอะไรมาให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูกันว่า 11 Pro Max กับ 12 Pro Max เนี่ยมันจะมีความต่างกันอะไรหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาทดสอบกล้องกันนะคะ กล้องฝั่งซ้ายมือจะเป็น iPhone 12 แล้วก็ฝั่งขวามือนี่จะเป็น 11 นะคะ แต่ว่าสีก็ดูต่างกันอยู่นะ แต่อาจจะมีลมไม่รู้จะได้ยินเสียงลมหรือเปล่านะเนี่ย โอเค ความสั่นสะเทือนแล้วก็ เดินผ่านคนก็จะมองว่าทำไมต้องถือโทรศัพท์2อัน <laughs> อันนี้คือถือโดยที่ไม่มีไม้เลยนะ เป็นแบบมือเปล่าๆอ่ะ ความสั่นสะเทือน เขาบอกว่า 12 นี่มันจะมีการ stabilize ได้ดีกว่า ก็ต้องลองพิสูจน์กันด้วย ต้องดูกันเองนะคะ ว่าอันไหนมันดีกว่ากัน เห็นไหม ดูต่างกันไหมอ่ะ แต่ background มันดูต่างกันจริงๆนะ โอเค 12 ดีกว่านะ ในแง่ของการอัดวิดีโอกล้องหน้า จริง confirm ตอนนี้เรามาดู กล้องหน้า กันนะคะ อันนี้คือการถือแบบว่า ถือเลย <laughs> เราถือ เดี๋ยวมาดูกล้องหน้ากันนะคะ ว่ามันจะมีการสั่นสะเทือนอะไรหรือเปล่าข้างซ้ายจะเป็น 12 แล้วก็ข้างขวานี่เป็น 11 มันก็ไม่รู้สิ ตอนนี้คือด้วยความที่เราถนัดขวาน่ะ ไม่แน่บางข้างขวามันอาจจะดู stable กว่าหรือเปล่าเพราะว่า ข้างซ้ายมันอาจจะเป็นข้างที่ไม่ถนัด โอเคนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันว่าอันไหนมันจะมีความ stable มากกว่ากัน ซึ่งดูว่าอันใหม่ก็น่าจะ stable มากกว่าคิดว่านะ ใช่ปะ
สำหรับการรีวิววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อาจจะไม่ได้อะไรเลย <laughs> ก็ เป็นผู้ไม่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีเลยนะคะ ก็ มาแค่แชร์ประสบการณ์การ unbox เฉยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรติชมก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย